สวัสดีครับ วันนี้นะผมอยู่ในเกม Forza Horizon ห้า นะครับ เมื่อวานผมได้ stream เอ่อ Google Street View ก็คือ จี จี เอส ที View สำหรับผมจะเปิดรายการใหม่นะครับ ก็เป็นรายการที่ผมอยากทำแต่ว่าพอเมื่อวานไปดูแบบไปอยู่บน Street View แล้วเราก็ได้ขับเหมือนขับรถดูวิวนู่นนี่นั่นบน Street View ไปแล้วเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบเฮ้ยอยากซัดรถเล่นเล่นบนถนนอะไรแบบนี้ครับทีนี้ก็เลยมานึกถึงว่าเฮ้ยเรามีรถอะไรบ้างที่น่าทำนะครับมีคันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยอยากจะทำเลยเพราะว่าผมอ่ะรู้สึกว่าคนอ่ะเขาทำกันเยอะแล้วนะครับใครๆก็ทำคอนเทนต์นี้ก็คือรถ takumi ส่งเต้าหู้นะครับผมไม่เคยคิดจะทำแล้วผมมีคันหนึ่งอยู่ใน garage ซึ่งมันเป็นรถเดิมๆนะครับผมไม่เคยใช้คันนี้เลยนะครับตั้งแต่ได้มาวันนี้ก็คงได้เลิกสักทีที่จะเอาคันนี้มาใช้นะครับมาไปแข่งกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาเวลานะน้องๆนะบรึ้น อือหือ เฮ้ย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  โอ้แซง เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ขึ้นมาแล้วครับ ข้างหน้ามีแปดหกเหมือนกันเออตบมันตบหน้าผมมันตบหน้าผมเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มอย่าเบียดกันได้ไปทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยแปดหกคันนี้ลายซากุระด้วย อือหือ ไม่ไหวหรอกสู้พี่ไม่ไหวหรอกน้อง ใจเย็นๆจาวิท นี่ไงเปลี่ยนเกียร์แล้ว เฮ้ยไอ้ข้างหน้าทำไมมันแรงยังวะ ข้างหน้าคือรถอะไรแปดหกป่ะน่ะ เชนเกียร์ลงเชนเกียร์ลงโอ้โหเขาเทคนิคการ drift แล้วครับผม เออ เฮ้ยเอ้ยมันตบผมโอ้โหมันตบผมติดถนนเลย เฮ้ยที่หนึ่งทำไมมัน ที่หนึ่งมันทิ้งเราหายเหมือนกันนะเนี่ย นี่ผมเหยียบมิดแล้วนะคือแบบว่าคันเร่งนี่คือแทบทะลุแล้วนะ โอ้มันวิ่งได้แค่ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ โอ้ขึ้นเนินทีนี่ไม่อืดเลยอ่ะ อ๋อ เอ้ยสไลด์สไลด์ ผมกลัวใส่เกียร์ห้าแล้วแม่งไอ้นี่ว่ะ โอ้โหไม่ต้องกลัวแล้วมึงกลัวแหกโค้งดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยตูดพังไปแล้วครับผม ว่าขนาดนั้นทำไมมันแรงจังวะ นี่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 เราต้องเข้าโค้งวงใน เหี้ยเอ้ย อือหือ ไอ โอ้โห คือ จังหวะขึ้นเนินนี่คือการหายใจเหยียบคันเร่งเลยนะหกแปดหกเหมือนกันว่ะข้างหน้าเราก็เป็นแปดหก โอเค เอ้ยชิบหายแล้ว โอ้โหแม่งตามกันมาเป็นขบวน <laughs> เฮ้ย เข้าเทคนิคเออ เทคนิคแบบนี้ไม่ใช่แล้วโอ้โหโดนแซงกระหน่ำกระหน่ำยิ่งกว่า Summer Sale เฮ้ยเฮ้ยเอาแบบที่คุยกันไว้ดิเพื่อนอย่าบอกนะว่านั่นเส้นชัยอ่ะ อย่าบอกนะ เออ เอ้ยอย่านะเออ ชิบหายแล้วว่ะชิบหายแล้วทุกคนมัวแต่เล่นไอ้เหี้ยเอ้ย เหยียบเหยียบเร็วๆลูกเหยียบเร็วๆลูก <laughs> รอบเร็วๆดิ รอบมันไม่ขึ้นนะทุกคน เอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเออ อ่าฮะในที่สุดเฮ้ยอย่าบอกนะว่าไม่ทันน่ะเฮ้ยโอ้โหแพ้ ที่สองเฉย ดูรถสภาพรถเราดิ
Roll one up and let's get high. I am trying to get fried. I
มาแข่งกันเลย โอ้ยไอ้นั่น เอส สองร้อยป่ะน่ะ โอ้โหแลมโบ โอ้โหดูรถข้างๆเราดิเห็นแล้วก็ท้อ โอ้โหโอ้ยสไลด์สไลด์ แค่ออกตัวกูก็เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยโอ้ย อย่านะเว้ย อุ้ยแลมโบ ไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ อีอย่านะเว้ย กูดิฟไปเลยก็ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย รถ โอ้โห ชิบหายแล้วหมุน เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่านะ เออเฮ้ย เฮ้ย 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 เออ ไอ้เหี้ยนี่อ้อย อุ้ย ดิ้น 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 เฮ้ย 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 ข้างหลังมันพยายามแซงผม มันพยายามแซงผม ไม่ให้ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห เส้นชัยอยู่ข้างหน้า โอ้โห ไปมิดไอ้คันเมื่อกี้ โอ้จบเลย โอ้โห ออกตัวก็โดนทิ้งนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย แมว โอ้ เอ้ย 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 ชิบหายแล้ว อืม เอ้ยเอ้ยชนไอ้เหี้ยเอ้ยชนตูดไปหน่อยนึง เฮ้ยมันจี้ตูดมันจี้ตูด มันจี้ตูดผม อย่านะเออ ชิบหายแล้วมันจะแซงมันจะแซง เมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยวะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โอ้ เฮ้ยเส้นชัยอยู่นั่นไปเร็ว โอ้โหทิ้งห่างสบายใจครับ ในที่สุดกูก็ชนะไอ้เหี้ย